ก็คือเด็กรุ่นใหม่เชื่อเถอะค่ะว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ความไม่นอกลู่นอกทาง และความที่ประพฤติปฏิบัติของลูกๆทุกคนนั้น คือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้พ่อแม่หรือคุณครูบาอาจารย์นั้นเบาใจในการประพฤติปฏิบัติของลูก อันนี้ช่วงเรียนนะคะลูกพอโตหน่อยมีครอบครัวทำงาน
ครับ
อันนี้มันก็เริ่มละ เริ่มที่เราจะต้องมีความเสียสละให้มากขึ้น เสียสละต่อคู่ชีวิต เสียสละต่อที่ทำงานของเรา
ครับ
ต่อเพื่อนร่วมงานอันนั้นก็จะมาพื้นฐานจากความที่เรามีเมตตาไมตรี
ครับ ครับ
อย่ายึดถือนักเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อย่า ไม่มีใครแน่ไปกว่าใครค่ะ
ใช่ครับ
แม้แต่สูงสุดต่ำสุด ณ ถึงตรงหนึ่งชีวิตเหมือนกันหมดค่ะ เพราะฉะนั้นความยิ้มแย้มแจ่มใสมีมิตรไมตรีต้องมีอยู่ในตัวตลอดเวลา แล้วปัญหาทุกอย่างเรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กก็จะมาลายหายไป
ครับ
ถ้าพื้นฐานของใจทุกคนอยู่บนเมตตาไมตรี มีอบอ้อมอารี
ครับ
นึกถึงใจเขาใจเรา
ครับ
อย่าโกรธนักเลย
ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บางทีความเจ็บ ความช้ำ ความผิดหวังน่ะ มันมีคุณค่าต่อชีวิต